แล้วก็ขอพึ่งพระบารมีขององค์เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์ มีเสด็จพระองค์ปฐมบรมศาสดาทรงเป็นประธาน เสด็จพระองค์ปัจจุบันเป็นที่สุด เราขอพึ่งพระบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและเหล่าพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์ทั้งหลาย และก็ขอพึ่งบารมีแห่งท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายที่เป็นบิดาและมารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาทุกแขนงสาขาวิชา และก็ท่านที่เป็นที่รักทั้งหลายที่เป็นพรหมและเทวาทั้งหลาย ที่คอยคุ้มครองดูแลรักษาตลอดมา อันมีท่านปู่และท่านย่า ท่านลุงพญายม ท่านลุงนายบัญชี พร้อมทั้งท่านท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ ท่านอินทกะแล้วก็บริวารทุกๆพระองค์ รวมทั้งเทวดาที่ปกปักรักษาตัวของเธอทั้งหลาย เทวดาและท่านทั้งหลายผู้มีจิตใจเมตตาที่คอยคุ้มครอง ทั้งบุคคลที่เป็นที่รักของเธอก็ดี ทั้งเสนาสนะที่เป็นที่อยู่อาศัยของเธอก็ตาม ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ทราบเจตนาแห่งข้าพเจ้า ว่าขอให้เธอทุกคนนี้เล่า จงเป็นผู้กระทำ ในกิจอันเป็นประโยชน์ต่อตนได้ถึงพร้อม แล้วก็สมบูรณ์บริบูรณ์ตามความปรารถนาได้ทุกเมื่อ ขอให้บุคคลเหล่านี้ผู้มีวิสัยที่จะได้เข้าอยู่ในบวรแห่งพระพุทธศาสนาได้อย่างเต็มตัว ขอให้เธอทุกคนจงเป็นผู้มีความบริบูรณ์และก็สมบูรณ์ ไม่มีสิ่งใดที่จะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางในการทำความดีของเธอในทุกครั้งทุกคราว ขอให้ความดีอันปรากฏด้วยความตั้งใจของเธอในทุกครั้งจงเป็นไปด้วยความบริบูรณ์และสมบูรณ์พรั่งพร้อมทุกประการ ยังประโยชน์แก่ใจของเธอให้สำเร็จประโยชน์ได้ง่ายทุกเมื่อ แม้นวาระที่สาม เราก็ขอบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นประธานและทุกๆพระองค์ที่กล่าวพระนามมาทั้งหลาย ขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้กับเธอ ทุกคนที่ตั้งใจกันทำความดี ขอให้เธอจงทำความดีได้ง่ายและความดีสำเร็จได้ง่ายทุกเมื่อ และก็สมประโยชน์สมความปรารถนาพรั่งพร้อมและบริบูรณ์สมบูรณ์ ไม่มีสิ่งใดมาบั่นทอนหรือขัดประโยชน์แห่งการตั้งใจทำความดีของเธอทุกครั้ง นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท้าของเธอจะได้ถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ